มาครับ มาเพชรทีนี้เขาจะสอนวิธีสร้าง wireless ของตัวเองก่อนตอนแรก ทำตามนะทำตามเมาส์ ทำตาม ตอนแรก ให้เข้าไปที่ตรงเนี้ยรูป wireless รูป Wifi เนี่ยกดเข้าไป แล้วกดคำว่า Open Network and Sharing Center ตัวมา ปุ๊บมันจะเป็น หน้าขึ้นหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหม ขึ้นมาปุ๊บให้กดตรง Set up a new connection or network แล้วกดเข้ามาจะเป็นอย่างนี้ให้เลื่อนมา หาที่เป็นรูปแลนกันหลายเครื่องเนี่ย Set up a wireless at host computer to computer network เนี่ยกด next กด next แล้วก็ตั้งชื่ออะไรอย่างนี้ตั้งชื่อนะ ตั้งชื่อปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ ให้เป็น no แล้วก็กด save this network แล้วก็กด next เรามาสร้างที่นี่ มาสร้างเสร็จก็กดโค้ด กดเสร็จปุ๊บ นี่เท่านี้ wireless ของเราก็เสร็จแล้ว แต่เวลาจะเปลี่ยน IP เนี่ยต้องให้คนมาเชื่อม ก่อนพอเชื่อมปุ๊บพอเชื่อมใช่ไหมพอเชื่อมเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ นี่พอเชื่อมเสร็จแล้วให้คลิก เอ้ยไม่ดีกว่านี่ทำแบบนี้ สร้างปุ๊บใช่ไหมสร้างแล้วได้ wireless ตัวเองแล้วปุ๊บให้มาตรงนี้ Change adapter setting มาตรง wireless network connection คลิกขวา property มันจะเป็นอย่างนี้ นี่มา คลิกที่นี่ Internet Protocol version 4นะ กด double click เข้าไป มันจะเป็นอย่างนี้ ให้กด use the following IP address แถวแรกให้เป็น 111 ช่องสุดท้ายนี่เอาเป็นตัวอะไรก็ได้ 2 หลัก แต่ห้ามซ้ำกับเพื่อนที่เพื่อนจะตั้งด้วย นี่37ตรง subnet mask คลิกเฉยๆคลิกมันจะเป็น 255.0.0.0 แล้วกดโอเค แล้วก็กดโอเค โอเค เสร็จปุ๊บ นี่เท่านี้ก็สร้างไว้กับเพื่อนเสร็จแล้ว ทีนี้ก็เข้า .a สร้างห้องกันแค่นั้นแหละ จบ โอเคไหม ถ้าโอเค บาย แค่นี้แหละ